ค่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่หนังออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะว่าอย่างที่พี่จะเห็นกระแสข่าวหนังแบบว่าโหแบบเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าณวันนี้เนี่ยคือ เสร็จเรียบร้อยแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการถ่ายทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวหลิวมีโอกาสได้ดูหรือยังครับ
ค่ะ ยังเลยค่ะ แต่ว่าดูพาสของตัวเองอยู่นะคะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือ ก็รู้สึกโอ้ยตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าออกทุกฉากหรืออะไร แต่ว่าเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นครั้งหนึ่งที่เราได้อยู่ในหนังประวัติศาสตร์ตำนานของวงคาราบาวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ลูกค้าท่านใดค่ะรับชมภาพยนตร์จบออกมาในขณะนี้ค่ะพารากอนซีนีเพล็กซ์ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
ส่วนตัวน้องหลิวเนี่ย พอใจกับ สิ่งที่เราแสดงมากน้อยแค่ไหนครับ
ที่ให้เกียรติมาใช้บริการกับเราในวันนี้ค่ะ
ส่วนตัวว่าพอใจไหมจริงๆแล้วก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับว่า
และขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านตรวจสอบทรัพย์สินอันมีค่าของท่านอีกครั้ง
เรื่องแรกที่เราแสดงแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับการแบบ
ก่อนออกจากบริเวณโรงภาพยนตร์ และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่มีความประสงค์จะสแกนบัตรจอดรถ
ต้อง มุมกล้องต้องยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะต้องไปเรียนเอาหน้างานเลยจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ทำให้เต็มที่สุดๆแล้วเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ลูกค้าสามารถนำบัตรจอดรถพร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์ ทำการสแกนได้ที่บูธ Information บริเวณชั้น 5 ค่ะตรงข้ามกับออฟฟิศกรุงศรีไอแม็กซ์สำหรับวันนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
ค่ะ กดดันแน่นอนค่ะเพราะว่า พี่สิรินทาก็ยังอยู่อะไรเงี้ยก็ยังคือประมาณว่ากลัวที่แบบจะมีคน มาเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลิวก็อยากจะให้ทุกคน มองในมุมที่ว่า เราก็ ทำให้เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้เป็นกำลังใจให้มากกว่าเพราะว่าหลิวทำเต็มที่จริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนว่านี่เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าแสดงได้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยไง
แล้วพูดถึงในหนังเนี่ยร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ค่ะได้ร้องเพลงด้วยก็คือตอนร้องเนี่ยคือ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่เคยได้ร้องอะไรที่เป็นลูกทุ่งจ๋าขนาดนี้เพราะว่าทุกคนจะ เห็นหรือส่วนใหญ่จะร้องเพลงเร็วแต่อันนี้เป็นเพลงช้าที่บรมครูที่เป็นบรมครูเพลงลูกทุ่งนะคะได้มาแต่งไว้คือครูการการุณและเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเองแล้วหลิวรู้สึกว่า เฮ้ยยังไง เราจะร้องให้ดีที่สุดเพื่อมอบให้กับครูการการุณที่เสียชีวิตไปแล้วก็เพื่อมอบให้กับแฟนๆของชาวลูกทุ่งแฟนๆของพี่สิรินทานิยากรแล้วก็แฟนของหลิวด้วย
แปลว่าอันนี้จะต่อยอดไปถึงอัลบั้มผลงานเพลงของเราด้วย
ค่ะเพราะว่า ในอัลบั้มชุดนี้คือโปรดิวเซอร์ ที่มาทำเนี่ยในหนังเรื่องนี้ก็คือ
พารากอนซีนีเพล็กซ์สวัสดีค่ะ
อาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัยซึ่งแต่งเพลงให้กับหลายๆท่านอย่างเช่นพี่แช่มแช่มลำ
ลูกค้าท่านใดค่ะที่มาชมภาพยนตร์รอบพิเศษค่ะ ภาพยนตร์เรื่องยังบาวลูกค้าท่านใดค่ะได้รับคูปองแลกป๊อปคอร์นกันไปแล้วค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ คือเคี่ยวเข็นกันแบบหนักมากในเพลงนี้นะคะในเพลงหนังเนี่ย
ลูกค้าสามารถนำคูปองที่ได้รับมาแลกรับป๊อปคอร์นได้ในตอนนี้ค่ะ ที่แผนกป๊อปคอร์นบาร์ของเราค่ะ
มีอยู่เพลงหนึ่งที่ร้องใช้เวลาประมาณ 4 วันนะคะ ถึงจะเสร็จปกติแล้วหลิวจะร้องแค่วันเดียว 3 เพลงหรือว่า 2 เพลงเท่านั้น แต่ว่าอันเนี้ย4 วันก็ คือยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ลูกค้าท่านใดค่ะรับชม
ก็นานมากอะค่ะ
แปลว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นอัลบั้มเพลงกันแล้ว
ภาพยนตร์จบออกมาในขณะนี้ค่ะพารากอนซีเพล็กซ์ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
ค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะได้ฟังในหนังนิดๆหน่อยๆแล้วหลิวอยากให้ทุกคนได้ฟังในความเป็นลูกทุ่งจริงๆเพราะว่าสมัยเนี้ยคือ
ที่ให้เกียรติมาใช้บริการกับเราในวันนี้ค่ะ และขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านตรวจสอบทรัพย์สินอันมีค่าของท่านอีกครั้ง
มันหาฟังได้ยากแล้วนะคะแล้วอยากให้แฟนๆที่
ก่อนออกจากบริเวณโรงภาพยนตร์ค่ะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสให้บริการกับลูกค้าทุกท่านอีกในครั้งต่อไป
ยัง คงคิดถึงความเป็นลูกทุ่งจริงๆคงความคิดถึงขลุ่ยคิดถึง
และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะมีความประสงค์จะสแกนบัตรจอดรถ
เสียงแทมเป็ตหรือเสียงดนตรีที่เป็นลูกทุ่งจริงๆเนี่ย
ลูกค้าสามารถนำบัต
คุณจะได้ฟังในเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
รจอดรถพร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์ ทำการสแกน